อ่าครับผมการสวัสดีครับสู่ช่องนักโซซ i ตี้เช่นเคยตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้มาถึงตำแหน่งปีกขวากันแล้วกับ TOP สิบ อันดับ RW ประจำเดือนมกราคมนะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่นะฮะฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่างที่บอกไปนะครับผมตัวไหนไม่เคยใช้ไม่เคยเจอไม่เคยเล่นจะขอข้ามไปก่อนนะฮะรวมไปถึงนักเตะล็อกนักเตะที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยจะขอข้ามไปก่อนไม่ต้องถามหากันนะท่านผู้ชมนะเริ่มจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมลีโอเนลเมสซี่ฮะโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามันจะเข้ามาช่วงนี้นี่คือสุลต่านใช้กันบานเบอะเลยนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยคิดว่าน่าจะอยากได้กันนะครับผมนะอันดับหนึ่งสำหรับปีกขวาเนี่ยถ้านึกถึงนะครับผมนะต้องเป็นเมสซี่นี่แหละโนหนึ่งเลยฝีเท้านะครับผมมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าการส่งบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตั้งรับสี่สิบแปดสถานการณ์มาที่หนึ่งร้อยสิบส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะฮะถนัดสองเท้าเล่นง่ายยิงดีครับผมหักขวาก็ยิงได้หักซ้ายก็ยิงได้นะผมนะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งสามารถจับเล่นกองกลางตัวรุกได้ด้วยนะครับผมสำหรับการ์ดร่างนี้เนาะ work rate เนี่ยเป็นสูงต่ำครับผมมี skill roulette มียิงผ่านโค้งยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ playmaker ตัวนี้ไปได้ทุกโหมดอยู่แล้วนะฮะ Manager Head to Head วี เอส เอ เล่นได้หมดเลยเมสซี่นี่คือออกมากี่การ์ดกี่ร่างเก่งทุกการ์ดทุกร่างจริงๆนะคุณดูนะต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สองโอไวลานนะท่านผู้ชมฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะฮะการส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบสามตั้งรับห้าสิบสถานกายหนึ่งร้อยหนึ่งส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายถือว่าถนัดเท้าถูกฝั่งนะผมนะปั่นเต็มข้อล่อเต็มแข้งได้เลยครับผม skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงกลางนะฮะมี skill roulette แล้วก็มียิงประตูจากระยะไกลด้วยโอไวลานี่มีลงต่ำบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะคุณดูนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสายตัดเข้าในยิงคมๆซะมากกว่านะฮะเล่นได้ทุกโหมดเช่นกันครับผม Manager Head to Head วี เอส เอ เล่นได้หมดเลยตัวต่อมาทางด้านของอันดับที่สามลามินยามาลครับผมพ่อหนุ่มยะลาคนหน้าหวานนะครับผมนะโอ้โหอยากเป็นนักฟุตบอลซะเหลือเกินเปลี่ยนเมียเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมนะฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ห้าการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับผมต้านรับสี่สิบสองสถานการณ์มาที่เก้าสิบสามนะฮะส่วนสูงมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายถือว่าถนัดเท้าถูกฝั่งเช่นกันเนาะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งครับผม work rate เนี่ยเป็นสูงกลางมี skill roulette มียิงผ่านโค้งแล้วก็มียิงประตูจากระยะไกลด้วยตัวนี้ก็ไปได้ทุกโหมดนะครับผม Manager Head to Head วี เอส เอ เก่งทุกโหมดเลยครับผมท่านผู้ชมตัวต่อมาฮะทางด้านของอันดับที่สี่โมฮัมเหม็ดซาร่าตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วเนาะตัวไหนที่ผมบอกว่ารีวิวแล้วเพื่อนๆพิมพ์ FC Mobile เป็นภาษาอังกฤษนะฮะตามด้วยรีวิวแล้วก็ชื่อนักเตะเป็นภาษาไทยช่อง Midnight Society ขึ้นทุกตัวฝีเท้ามาที่หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบเอ็ด การยิง หนึ่งร้อยสามสิบ การส่งบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งรับ ห้าสิบเก้า สกายเป็นที่ หนึ่งร้อยห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น ห้าสี่ ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายถือว่าถนัดเท้าถูกฝั่งเช่นกัน skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งครับผม work rate เนี่ยเป็นสูงกลางเนาะมี skill roulette ฮะมียิงปั่นโค้งแล้วก็มี playmaker ด้วย ตัวนี้ก็ไปได้ทุกโหมดนะครับผม Manager Head to Head วี เอส เอ เล่นได้หมดเลย ใครไปดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชม ตัวต่อมาฮะทางด้านของอันดับที่ห้าฮะจอร์จเบสครับผมตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนี้ ฝีเท้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง การยิง หนึ่งร้อยสามสิบสอง การส่งบอล หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต้อนรับ เจ็ดสิบร่างกาย เก้าสิบห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเช่นกันนะครับผม เท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า ตัวนี้ถนัดเท้าผิดฝั่งนะครับผมนะ แต่ยิงได้ทั้ง สอง เท้าในโหมด Manager เท้าซ้ายเท้าขวาแทบไม่ต่างกันเลย เหมือนกับแจซินโญ่คนดูนะฮะ แล้วก็การลินชาด้วยนะฮะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงาน สี่ ดาวเช่นกันครับผม สามารถจับเล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวา รวมไปถึงกองกลางตัวรุกได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเล่นได้ทั้ง สาม ตำแหน่งเลยนะท่านผู้ชมนะ work rate เป็นปานกลางต่ำครับผม มี skill roulette นะครับผม แล้วก็มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ด้วยนะฮะ เล่นได้ทุกโหมด Manager Head to Head วี เอส เอ เล่นได้หมดเลย ใครกำลังตัดสินใจซื้อไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ หก อุสมานเดมเบเล่ครับผม โอ้โห เดมเบเล่นี่ก็เก่งทุกการ์ดทุกร่างเช่นกันนะครับผม ออกมากี่การ์ดกี่ร่างคือใช้งานได้ทุกการ์ดทุกร่างจริงๆ เดมเบเล่ตัวนี้ ฝีเท้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครับผม การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบแปด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่สิบ ตั้งรับ ห้าสิบสองสร่างกาย แปดสิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะฮะ ถนัด สองเท้า skill move ห้าดาวตัน เล่นได้ทุกท่าในเกม หลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งครับผม และที่สำคัญสามารถจับเล่นหน้าเป้าแล้วก็ อาร์ เอ็ม ได้ด้วยนะครับ เจ้าของบัลลงดอร์ปีล่าสุดเนาะ work rate เนี่ยเป็นสูงกลางเดมเบเล่มีลงต่ำนะก็ดูนะ มี skill roulette มียิงปั่นโค้งนะฮะ ยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วด้วย ตัวนี้ไปได้ทุกโหมดเนาะ Manager Head to Head วี เอ เล่นได้หมดเลย ใครกำลังตัดสินใจซื้อไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย ตัวนี้ก็รีวิวไว้แล้วเช่นกัน ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ เจ็ด ซาก้าครับผม ซาก้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เอาไว้เปิดบอลนะเขาดูนะ เป็นตัวยิงกึ่งจ่าย ถ้าเปรียบเทียบกับทางปีกซ้ายเนี่ยก็จะเหมือนพวกฮาซาวินิราฟินยาอะไรประมาณนี้มันจะเป็นตัวยิงกึ่งจ่ายนะครับผมนะ ไม่ใช่แบบไม่ยิงเลยนะครับผม มันก็มียิงแหละแต่มันน้อย ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนี่ยซาก้ามันไม่ค่อยจบสกอร์โหดในโหมด Manager เท่าไหร่ แต่ในโหมด Head to Head เนี่ยคือมันเก่งอยู่แล้วนะผมนะ บังคับโคตรง่ายนะฮะ ฝีเท้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับผม การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด การส่งบอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตั้งรับ เจ็ดสิบสามร่างกาย หนึ่งร้อย ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร เท้าที่ถนัดเป็น ห้าสี่ ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายถือว่าถนัดเท้าถูกฝั่งเช่นกันนะครับผม skill move สี่ดาวฮะหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งครับผม สามารถเล่น อาร์ เอ็ม ได้ด้วยเนาะ work rate เนี่ยเป็นสูงกลาง มี skill roulette ยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลด้วยนะครับ ใครอยากจัดก็ไปจัดได้เลยนะสำหรับซาก้านะครับ ตัวต่อมาทางด้านของอันดับที่ แปด แจซินโยครับผม แจซินโยตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วเช่นกันเนาะ ใครที่ไปดูคลิปไปดูคลิปก็ตัดสินใจซื้อได้เลย ฝีเท้ามาที่ หนึ่งร้ อยสี่สิบสาม การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบห้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่สิบ ตั้งรับ หกสิบสำหรับกายมาที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า แต่อย่างที่บอกไปครับผมยิงได้ทั้งสองเท้าเลยเท้าขวาเท้าซ้ายแทบจะไม่ต่างกันส่วนในโหมด Head to Head เนี่ยเราต้องซื้อมาเล่นก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง นัดนะฮะเดี๋ยวมันจะจับทางได้เองว่าต้องปั่นยังไงถึงจะเข้านะผม skill move ห้าดาวตันหลอดพลังงานสี่ดาวครึ่งครับผม work rate เนี่ยเป็นสูงสูงเนาะมี Elastico มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้แล้วก็มียิงไซก้อยด้วยตัวนี้เจ้าพ่อ Manager เลยนะครับผมนะใครไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่เก้านะฮะการินชาครับผมการินชาตัวนี้เนี่ยก็รีวิวไว้แล้วเช่นกันเนาะใครที่ไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสองการส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบตั้งรับห้าเอ็ดสถานการณ์แปดสิบเอ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรสูงเทียบเท่ากับลิโอเนลเมสซี่เลยนะครับผมนะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า นักเตะสมัยก่อนเนี่ยลองสังเกตดูจะถนัดเท้าขวาหมดเลยนะคุณดูนะเน้นเปิดบอลโค้งเข้าหัวเพื่อนนะฮะ skill move ห้าดาวตันเล่นได้ทุกท่าในเกมหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งครับผม work rate เป็นปานกลางต่ำนะฮะมีตวัดชิ่งด้วยส้นมีฟรีคิกทรงพลังแล้วก็มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ด้วยถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะรีวิวใน ไอ ดี ของคุณเต่านะอ่าขอบพระคุณคุณเต่ามากๆเลยแล้วก็ขอบพระคุณอ่าท่านผู้ชมท่านอื่นๆที่ส่ง ไอ ดี มารีวิวด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณเต๋าคุณต้นคุณก๊อฟคุณก๊อตคุณอาร์มนะผมนะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยสนับสนุน support แล้วก็อ่าส่ง ไอ ดี มาให้ผมนะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะอ่ะตัวต่อมากันดีกว่าครับผมทางด้านของอันดับที่สิบหลุยซิโก้ครับผมตำนานของเอ่อเรอัลมาดริดนะครับผมตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วเนาะซิโก้เนี่ยเป็นตัวเดียวที่ผมแลกมาเพื่อคนดูจริงๆเลยนะคนดูนะเพราะมันไม่มีใครใช้มันไม่มีใครเล่นแล้วก็ไม่มีคนรีวิวจริงๆผมก็เลยซื้อมาแล้วเออไม่ใช่ซื้อมาแลกมานะฮะในกิจกรรมนะครับผมนะที่สัปดาห์ของเรอัลมาดริดนะครับผมเพื่อคนดูเลยสำหรับตัวนี้ใครอยากดูคลิปไปดูได้เลยพิมพ์ FC Mobile ตามด้วยชื่อนักเตะเจอแน่นอนฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับผมการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสามการส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะตั้งรับห้าสามสถานการณ์ไปที่หนึ่งร้อยส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานไปที่สี่ดาวครึ่งครับผมถามว่าเอ้ยหลุยฟิโก้เนี่ย โอ วี อาร์ ตั้งหนึ่งร้อยสิบห้าทำไมให้อยู่อันดับต่ำจังต้องบอกก่อนว่าหลุยฟิโก้เนี่ยมันไม่ค่อยสุดนะครับผมนะไม่สุดสักทางอ่ะเหมือนน้าแจอย่างเงี้ยในโหมด Manager มันก็เก่งในโหมด Head to Head มันก็เล่นได้ใช่ไหมแต่หลุยฟิโก้เนี่ยในโหมด Manager อ่ะเล่นได้ก็จริงแต่ไม่ได้ยิงเยอะแบบยิงระเบิดระเบ้อเหมือนกับตัวอื่นถ้าเปรียบเทียบอ่ะฟิโก้กับซาก้าเนี่ยพอๆกันเลยนะครับผมนะแต่บูกาโยซาก้าเนี่ยมันเล่นง่ายกว่านะครับผมนะแล้วก็เท้าเนี่ยมาถนัดถูกฝั่งด้วยฟิโก้เนี่ยเท้ามาถนัดผิดฝั่งแล้วที่สำคัญเนี่ยมันมันไม่ค่อยยิงเยอะในโหมด Manager อ่ะอืมประมาณนั้นแหละนะครับผมนะเป็นตัวยิงกึ่งจ่ายเหมือนกันแต่ถนัดเท้าผิดฝั่งผมก็เลยให้อยู่อันดับต่ำหน่อยแค่นั้นเองนะฮะถ้าเกิดว่ามันเก่งจริงๆราคามันคงจะขึ้นสูงมากแล้วคนดูแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยคนน่าจะใช้งานกันเยอะเพราะว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะคนดูนะเยอะมากๆเลยแต่สาเหตุที่คน ไม่ค่อยใช้งานกันมันก็ต้องมีเหตุผลของมันนั่นแหละนะครับผม work rate เนี่ยเป็นสูงกลางเนาะมี skill roulette มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้นะฮะ playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับใครที่ไม่ดูคลิปไปดูคลิปก็ตัดสินใจซื้อได้เลย นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมสำหรับปีกขวานั่นเองนะฮะใครชื่นชอบตัวไหนจัดได้เลยนะฮะไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมอยู่ที่ว่าเราชอบตัวไหนถนัดตัวไหนคนร้อยพ่อพันแม่ให้ชอบเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะส่วนตัวอื่นเนี่ยผมจะไม่ได้รีวิวนะครับผมไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะพวกคอเลสมาเนี่ยก็ยังไม่เคยรีวิวนะครับผมทางด้านของตัวนี้ก็ยังไม่ได้ test เลยนะฮะแล้วก็ชาบอมกุลก็เป็นตัวยิงกึ่งจ่ายเหมือนกันเนาะตัวนี้ผมก็เฉยๆอ่ะในหมวด Manager ไม่ค่อยยิงด้วยนะชาบอมกุลเนี่ยปัจจุบันนี้ก็แทบจะไม่มีคนใช้ด้วยนะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วเซเมนโยเนี่ยก็รีวิวไปแล้วนะครับผมนะก็เล่นได้อยู่เป็นตัวยิงกึ่งจ่ายเหมือนกันแต่ก็ ไปเอาตัวอื่นดีกว่าอืมไปเอาตัวอื่นดีกว่าพวกอังเคลดิมาเรียเนี่ยในโหมด Manager ก็เล่นได้เอเบโมเนี่ยก็เล่นได้หลายๆตัวก็เก่งนะพวกเดอะมูนแอนโทนีอะไรพวกเนี้ยเนี่ยในโหมด Manager เนี่ยก็เล่นได้ไอตัวการ์ดนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะฮะพวกจอร์ดเบสแล้วก็ทางด้านของหลุยฟิโก้นะผมนะหลายๆตัวรีวิวไปแล้วแหละนะครับผมแต่มันเก่งไม่เท่าสิบตัวบนที่ผมพูดมาแค่นั้นเองนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพวกลีโอเนลเมสซี่กับ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยผมไปตัดสินใจก่อนว่าผมจะแลกตัวไหนดีตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอาพี่โดหรือจะเอาเมสซี่มาดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม